สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในผลการออกรางวัลหวยลาวหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก สองสี่ สองสี่ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก หนึ่งสอง หนึ่งสอง รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งสอง รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออก สี่สองสอง สี่หนึ่งสอง สี่สองสอง สี่หนึ่งสอง นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยลาวหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัยถูกหวยลาวพัฒนาได้รับเงินกันทุกคนนะจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาวหวยลาวพัฒนาใหม่ในมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า